นายไพโรจน์ โชติกเสถียร ปลัดกระทรวงแรงงานเปิดเผยวันนี้ค่ะ 23 กันยายน 2567 ถึงความคืบหน้าการประชุมบอร์ดค่าจ้าง เพื่อพิจารณาค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาท หลังการประชุมล่มมา 2 ครั้งแล้วว่า ได้รับการแจ้งจากธนาคารแห่งประเทศไทย หรือธปท. นายเมธีสุภาพงศ์ไม่ได้เป็นตัวแทนของธปท.แล้วค่ะ จึงต้องรอให้ธปท.ยืนยันกลับมาเป็นลายลักษณ์อักษร และให้ส่งผู้แทนคนใหม่มา ส่วนนายเมธีต้องลาออก เพราะการแต่งตั้งทำโดยมติครม.เป็นการตั้งโดยชื่อ ซึ่งการแต่งตั้งคนอื่นได้ต้องลาออกก่อน เมื่อถามว่าขั้นตอนหลังจากนี้จะต้องมีชื่อคนใหม่ที่จะมาแทนนายเมธี เสนอชื่อต่อครม.หรือไม่นั้น นายไพโรจน์กล่าวว่า ใช่ และประเด็นคือ ในวันที่ประชุมบอร์ดค่าจ้าง ยังคิดว่านายเมธียังเป็นตัวแทนธปท.อยู่ เมื่อตรวจสอบส่วนราชการที่ไม่มาประชุม รวมถึงธปท.ระบุไม่รับผิดชอบการกระทำของนายเมธี ตนเองจึงได้ทำหนังสือไปยังธปท.ให้ทำเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อเป็นหลักฐานว่านายเมธีไม่เกี่ยวข้องแล้ว เมื่อถามอีกว่าจะไม่ทันประกาศขึ้นค่าแรง 1 ตุลาคมนี้ใช่หรือไม่ นายไพโรจน์ยอมรับว่าน่าจะไม่ทัน 1 ตุลาคมนี้ค่ะ แต่หากนายเมธีลาออกภายในสัปดาห์นี้ และเราสามารถหาคนแทนนายเมธีได้ และเสนอเข้าครม.ก็อาจจะประกาศในราชกิจจานุเบกษาได้ทัน ล่าช้าไป 1-2 สัปดาห์ เมื่อถามย้ำว่าสรุปแล้วการขึ้นค่าแรง 400 บาทจะทำได้หรือไม่ นายไพโรจน์กล่าวว่า เรื่องค่าแรงเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ถ้าไม่อยู่ในที่ประชุม ไม่รู้หรอกว่าการพิจารณาแต่ละประเด็น ฝ่ายนายจ้างก็มีมุมมองหนึ่ง แต่ละคนมีเหตุผล ลูกจ้างเองก็มีเหตุผล ซึ่งภาครัฐต้องผสมผสานมิติความคิดของทั้งสองฝ่าย รวมถึงฝ่ายราชการ มารวมและคิดรูปแบบในการขึ้นค่าแรงว่าจะขึ้นเท่าไหร่ ซึ่งตนรู้ว่าผู้ใช้แรงงานก็รอคำตอบนี้อยู่ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN